วันนี้พามาดูทาวน์เฮาส์ทำเลติดกับ Mrt นะครับผมแถมใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกตแค่โล 2 โลถึงแล้วนะครับ โครงการนี้อยู่ที่โครงการพฤกษา 28 นะครับ อยู่ตรงบริเวณ บางใหญ่ซิตี้แล้วก็ซอยแก้วอินนะครับ สามารถเชื่อมถึงกันได้ บอกเลยว่าบ้านสไตล์นี้เนี่ยทำเลนี่ราคาเนี่ยหาค่อนข้างยากมาก เพราะว่าทำเลดีติดกับ Mrt แล้วก็ติดกับห้างนะครับ แถมติดกับตลาดด้วยนะฮะอย่างหลังเนี้ยก็คือเนื้อที่อยู่มา 17.18 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ ต่อเติมครัวพร้อมทั้ง ต่อเติมครัวด้านหลังพร้อมกับหลังคาลงจอดข้างหน้าพร้อมแล้วนะครับ แถมดูแบบใหม่ทั้งหลังเลยเดี๋ยวไปยังไงไปดูกันดีกว่าตามมา อันนี้คือในส่วนของที่เขาทำเป็นโรงจอดรถนะครับ ก็คือปูกระเบื้องเต็ม เห็นไหมตรงปูกระเบื้องเต็ม ปูเต็มหมดเลย แถมตรงเนี้ยมีฝ้าให้ด้วยดูฝ้าเห็นฝ้าบนไหมมีฝ้าให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ ทำเป็นตัวเหมือนที่ปิดฝั่งซ้ายฝั่งขวาทำเป็นตัวยิปซัมบอร์ด แล้วก็เป็นซอสร่องเนาะตรงนี้สวยงามเพิ่มความหรู ได้เยอะมากๆเลยเดี๋ยวดูในบ้านกันดีกว่า แล้วถอดรองเท้าก่อน ส่วนของตัวบ้าน อันนี้จะเห็นว่าพี่คนขายนี่เขาเพิ่มกิมมิคโดยการที่ว่ามีต้นไม้สีเขียวๆเพิ่ม mood ความเป็นธรรมชาติหน่อยๆนะครับ space ตรงนี้ก็สามารถจัดเป็นโซนห้องนั่งเล่นได้ ตรงนี้เนาะห้องนั่งเล่น อันนี้เป็นทีวีถ้าเกิดแล้วเลยเข้ามาหน่อยแต่ถ้าเกิดเลยมา ข้างในหน่อยเนี่ยก็จะเป็นโซนที่จัดทำอาหารได้โซนนี้ โซนทำอาหารได้ ส่วนโซนนี้จริงๆเราสามารถตั้งเป็นตู้เย็นหรือของใช้เก็บของได้เนาะตรงนี้สามารถบิวชั้นได้ แล้วก็เชื่อมต่อกับโซนห้องน้ำดูห้องน้ำมาดีกว่า ส่วนของห้องน้ำเนี่ยเขาก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์เป็นกระเบื้องใหม่เนาะเห็นไหม มี rain shower มีตัว อ่างมีตัว สุขภัณฑ์ใหม่แล้วก็มีที่วางสบู่ให้ด้วยเดี๋ยวไปดูในครัวกันดีกว่า ในครัวบอกแล้วเป็น ทีเด็ดเหมือนกันนะครับเป็นครัวส่วนของในครัวเนี่ย เขาก็ทำเป็นเคาน์เตอร์ให้แล้ว ยาวประมาณสักน่าจะประมาณ 4-5 เมตรได้อยู่นะตรงนี้ อันนี้คือเป็นส่วนที่เป็นเอาไว้ล้างจานนะครับ แล้วก็มีตัวหน้าบานให้ด้วยหน้าบานให้ด้วย แล้วก็ตัวตรงนี้ เป็นบานอีกบานหนึ่งเผื่อไว้เก็บของได้ ตรงนี้ก็เป็นวางถังแก๊สได้ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็สามารถจัดเป็นมุมทำเป็นที่วางเครื่องซักผ้าได้เหมือนกันเนาะวันนี้เขาก็ติดปลั๊กไว้ให้แล้ว ติดปลั๊กไว้ให้มีท่อน้ำทิ้งไว้ให้มี ท่อน้ำเข้าไว้ให้นะครับผมส่วนนี้ก็คือฟังก์ชันตรงนี้สามารถใช้ได้ทั้ง2ฟังก์ชันเลยไปดูข้างบนต่อดีกว่าครับผมไป ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ดีมากเลยนะมีหน้าต่างไว้ส่องแสงเข้าด้วย ส่วนชั้น2นะครับตรงนี้ก็นี่กิมมิคเหมือนกันเป็นส่วนของโถงที่เขาทำเป็น โคมไฟห้อยไว้เพื่อความสวยงามเนาะข้างบนจะเป็น3ห้องนอน1ห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่ง ริมนี้สุดจริงๆแปลนแบบนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะในบ้านของพฤกษาเนาะดูห้องน้ำกันก่อน ห้องน้ำชั้น2เนี่ย มีความเขาเรียกว่ามีความแบ่งสัดส่วนอย่างดีมากเลยอันนี้เป็นฝั่งโซนเปียกโซนแห้งเนาะอย่างนี้เป็นส่วนโซนแห้ง โซนเปียกก็อยู่ฝั่งนี้ สเปซค่อนข้างกว้าง คือเอาว่า ตรงเนี้ยใช้พอแน่นอนไม่แคบจนเกินไปแถมมีแยกโซนเปียกโซนแห้งถือว่าโอเคเลย มาดูห้องนอนห้องแรกดีกว่า ห้องนอนห้องแรกจะอยู่ห้องด้านหลังนะฮะห้องด้านหลัง ห้องด้านหลังสเปซก็จริงๆก็พอประมาณสามารถใช้สอยได้จริงไม่เล็กจนเกินไป ส่วนห้องที่2กับ3จะเป็นห้องที่คู่กันอย่างนี้ อย่างห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่มีหน้าต่างบานใหญ่อยู่ข้างหน้า หน้าต่างบานใหญ่อยู่ข้างหน้าอันนี้ก็ ค่อนข้างโอเคเพราะว่า มีเหล็กดัดมีอะไรให้แล้วอันนี้ก็ป้องกันความปลอดภัยได้เยอะดูห้องสุดท้ายกันดีกว่า ห้องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นห้องที่แบ่งครึ่งกับห้องด้านหน้าเนาะมีมุ้งลวดเหล็กดัด ให้พร้อมบอกเลยว่าหลังนี้เนี่ยค่อนข้าง คุ้มค่ามากๆเลย